สวัสดีครับ เจอผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับ วันนี้จะมารีวิว สีสายไฟครับ ของ Yamaha TZM รุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นครับ วันนี้มีรถเข้ามาคันนี้เข้ามาก็เลยได้โอกาสครับ มารีวิว สีสายไฟหลัก ตั้งแต่มัดไฟล่างครับนี่ครับมัดไฟล่างครับ จนถึงกล่องไฟครับว่า สีไหนมีหน้าที่อะไร ทำยังไงไฟไหนมั่งครับ ก็จะ มีไว้เป็นแนวทางครับผมสำหรับคนที่ ใช้รถรุ่นนี้อยู่หรือว่าช่าง ที่ไม่มีความรู้ เรื่องรถรุ่นนี้ครับผมก็ นำเสนอไว้เพื่อ เป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานแก่ เพื่อนๆหรือว่าทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม รู้ไว้ รู้น้อยดีกว่าไม่รู้เลยครับ ก็ขอเชิญรับชมครับ มาดูที่มัดไฟล่างกันเลยครับ ขึ้นมาจากมัดไฟล่างครับผม นี่คือ สี เหลืองแดงครับ เหลืองแดงนี่เป็น สี ไฟครับ ไฟแสงสว่างครับ แล้วก็เป็นไฟชาร์จในตัวครับ แสงสว่างเป็นหรือว่าเป็นชาร์จในตัวครับ นี่ก็เหมือนกันครับ สีขาวครับเป็นสีไฟชาร์จในตัวครับผม ช่วยทั้งแสงสว่าง หรือว่าเป็นไฟชาร์จอย่างเดียว ก็ได้ครับ จะต่อไปไฟชาร์จก็ได้จะต่อไป แผงชาร์จก็ได้ครับ จะต่อเป็นไฟแสงสว่างก็ได้ครับทั้งสองเส้นนี้ครับ แต่ว่า ถ้าจะเข้าถ้าแผงชาร์จมันจะมีใช้งานได้ก็ต้องมีไฟสองเส้นนี้เข้าไปครับ มีเหลืองแดงแล้วก็มีขาวครับนี่ครับแผงชาร์จครับ เอาให้ดูชัดครับ นี่ครับแผงชาร์จ พอขึ้นมาถึงแผงชาร์จจะกลายเป็นว่าเป็นสีขาวแล้วก็เหลืองเหลืองเฉยๆครับไม่มีแดงครับ พอมาถึงนี่ จะกลายเป็นว่าเหลืองแล้วก็แดงครับส่วนสีดำเป็นสายดินหรือว่าสายกาวครับ ส่วนสีแดง ก็คือ สายที่ไปแบตเตอรี่ครับไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่ครับผม นี่คือแผงชาร์จครับ มาที่มัดไฟล่างกันต่อครับ ไฟแสงสว่างไฟชาร์จแสงสว่างเหลืองแดง ไฟชาร์จสี ขาวครับแล้วก็ เอาระบบชาร์จก่อนครับแล้วก็สี ดำครับ นี่ครับสีดำ สีดำนี่คือ สายดินหรือว่าสายกาวครับ จะวิ่งไปทั่วคันเลยครับสายดินเนี่ย ออกไปแล้ว3ครับ คราวนี้ก็จะกลายเป็น สี ตัวนี้จะเป็นไฟจุดระเบิดครับ จะมีเขียวขาวแล้วก็ ดำแดงครับ จะไปเข้ากล่องครับ ถ้าขาดเส้นใดเส้นหนึ่งไปไฟที่คอยหัวเทียนจะไม่มาครับกล่องจะไม่จ่ายไฟครับ ไฟเข้ากล่องจะมี2เส้นครับ2สายครับ ยามาฮ่าส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ TZM ครับก็คือ เหลืองไอเขียวขาวแล้วก็ดำแดงครับเป็นไฟเข้ากล่องครับ คราวนี้ก็เหลือ3เส้นครับ3เส้นก็คือ แดงขาว แล้วก็แดงน้ำเงินครับนี่คือ สาย pulser coil ครับ จะเป็นสาย pulser coil ครับผม ตัวนี้
ที่เขาโอนมานะ
สาย pulser coil ครับ2สายนี้ ขาวน้ำเงินขาวแดงครับเหลืออีกสายนึงครับ สายสีฟ้าครับ
จะมีร้านแก๊สเหรอ มาเองมัน
สายสีฟ้านี่จะเป็นสายเกียร์ว่างครับ
เลิกงานกี่โมงอ่ะ
เวลาเข้าเกียร์ว่างสายรุ่นนี้จะลงกาวครับจะลงดินครับ
เดี๋ยวคุยที่ร้านแก๊สเหรอ
ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นสายเกียร์ว่างครับผม สายสีฟ้าครับ
เอ
อันนี้คือชุดมัดไฟล่างครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจครับผมถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับผม หรือว่าทักมาทางแชท ส่วน Facebook ครับ สมชัยเลสซิ่งครับ คราวนี้มาดูที่กล่องไฟครับ กล่องไฟ Yamaha TZM รุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นครับ สีสายไฟก็อาจจะ สีมันนานแล้วครับสีก็จางไปหน่อยครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจาก ดำขาวครับนี่ครับดำขาว ดำขาวนี่จะเป็นตัวควบคุม servo motor ครับ หรือว่า YPVS ครับ นี่ครับ จะวิ่งมานี่ครับ จะเข้ามา2เส้นครับ ดำขาวครับ เห็นไหมครับแต่ว่าสายมันก็ สีมันจางครับ ดำขาวครับผม แล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่ไป servo motor ก็คือ สีน้ำตาลครับ นี่ครับสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาล นี่ครับมันจะวิ่งมานี่ครับ เซอร์โมเตอร์ดำขาวแล้วก็ ดำขาวดำเหลืองหน่อยดำเหลืองครับดำเหลืองแล้วก็น้ำตาลครับ จะเป็นตัวควบคุม เซอร์โมเตอร์หรือว่าเป็น YPVS ครับ อีกสายหนึ่งจะเป็นสายกาวครับสายสีดำครับ สายกาวนี่จะวิ่งผ่านไปทั่วครับ สายดำนี่เป็นสายดินครับสายดินแล้วสายกาวครับ คราวนี้ ที่กล่องก็จะเป็นสายกาวครับสีดำครับ นี่ครับ สายกาวสีดำครับ สีส้มครับสีส้มจะเป็นสายที่ไปคอยหัวเทียนครับ นี่ครับคอยหัวเทียนครับ
ข้างล่างใช่ไหมครับ
สีส้มครับ แล้วก็ สีเขียวก็คือ สีไฟสายไฟสตาร์ทที่ขึ้นมาจากมัดไฟล่างครับ เขียวขาวครับแล้วก็ดำแดงครับ ดำแดง เขียวขาวครับ นี่ครับสองเส้นนี้ครับ จะเป็นไฟ ระบบจุดระเบิดครับ มาจากมัดไฟล่างครับ แล้วก็ ขาวแดงครับ ขาวแดงแล้วก็ น้ำเงินขาวครับ ขาวแดงแล้วก็น้ำเงินขาวครับนี่ครับสองเส้นนี้ สองเส้นนี้ครับขาวแดงน้ำเงินขาวครับ มัน สีมันเพี้ยนไปหมดแล้วครับมันไม่ใช่ น้ำเงินขาวเรามองมาอาจจะดำครับแต่ว่าที่จริงแล้วเป็นน้ำเงินขาวครับ สีมันนานครับสีมันจางครับ น้ำเงินขาวแล้วก็ดำแดงครับแล้วก็ เส้นสุดท้ายครับสีชมพูครับนี่เป็นสีชมพูครับเนี่ย แต่ไม่ใช่ชมพูแล้วดูแล้วไม่ใช่ชมพูครับ แต่ว่าที่จริงเป็นสีชมพูครับสีชมพูนี้จะเป็นตัวควบคุมกล่อง ควบคุมตัว YCLS หรือว่าตัว